ผ่าเข้ามาแล้วใจไงบ่ยานไผเด้แม่นบ่ครับ ได้ดอกดาวเรืองกับกำลังใจใหญ่แม่นบ่ครับ แม่นสิมีมดแดงน้อยติดมากก็อดเอา พี่น้องศรีสงคราม พี่น้องหน้าหวานหน้าทบบัดแพงที่เคารพครับ ผมสุทินคลังแสง วาง2 ปีก่อนมาเว่าอยู่นี่เทื่อนึงแล้วจำได้บ่ครับ มาขอดร.ภูมิพัฒน์ พี่น้องก็ให้เป็นผู้แทน ได้เป็นรัฐบาล เข้าไปอยู่2 ปีบ่ดน พี่น้องครับเฮ็ดเวียกให้พี่น้องแต่เสียดาย หลายแนวเฮ็ดบ่สุดขุดบ่ถึง มันปลดนายกดูโพด แม่นบ่ครับ
และ คะแนนของผู้สมัครสส ในระบบเขตสส ดร.ภูมิ เดี๋ยว
ทางชินวัตรเข้าไป 2-3 วันครั้ง 2-3 วันครั้ง ทุกครั้งก็ไปเล่าสู่กันฟังว่าเราไปปราศัยที่ไหน เรามาพบปะประชาชนอย่างไร ผมอยากให้ท่านได้มีโอกาสมายืนตรงนี้ เรามาเห็นการตอบรับของพี่น้องประชาชนที่มีให้พรรคเพื่อไทยด้วยตาตัวเอง
สำคัญที่สุด เป็นคนเดียวในแวดวงการเมืองครับที่ไม่มีทะเลาะเบาะแว้งกับใครไม่เคยสาดโคลนใส่ใคร วันนี้เราต้องการเอาการเมืองเนี่ยออกมาจากความขัดแย้ง เถียงกันทุกวันทะเลาะกันตลอดเวลา วันนี้คุณเชนบอกว่าอยากจะให้ทุกพรรคมาช่วย เลิกทะเลาะเลิกชี้นิ้วแต่นำเสนอนโยบายให้ชาวบ้านดีกว่า พี่น้องครับ วันนี้เรามาพื้นที่นครพนม มีผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ฝากความระลึกถึง จริงๆจะมาช่วยกันหาเสียงครับ เคยมานครพนมหลายรอบแล้วคนคนนี้ท่านอยากมาช่วยหาเสียงเป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรค สุดท้ายท่านไม่สะดวกครับท่านติดงาน ท่านทักษิณชินวัตร โดนจำขังอยู่ มาไม่ได้ ตอนแรกรักกันดิบดีว่าเลือกตั้งเดี๋ยวมาเดินสายด้วยกัน พี่น้อง นายกซึ่งทำประโยชน์ให้กับประเทศไทยมากที่สุด ทำประโยชน์ให้กับคนนครพนมมากที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย ถูกการเมืองวันนี้ถูกจองจำแรกๆเอาแกนนำเสื้อแดงไปจองจำทั้งเก่าแก้วทั้งเต้นณัฐวุฒิใครต่อใครโดนกันหมด ตอนนั้นผมก็ไปเยี่ยม วันนี้หนักข้อครับเอานายกทักษิณไปจองจำเลยอ่ะ แต่พี่น้องกำลังใจท่านดีครับเราท่านติดตามข่าวสารเรื่องของการเลือกตั้งโดยตลอด ข้างในไม่มีทีวีดูนะครับ แต่ว่าท่านติดตามโดยลูกๆท่าน นายกแพทองธาร คุณเอมพินทองทาคุณโอ๊คพานทองแท้เข้าไปเยี่ยม นะครับเกือบทุกวันนะครับวันเว้นวันแล้วก็เข้าไปเล่าสู่กับพี่ท่านว่า บรรยากาศการปราศัยพี่น้องประชาชนเป็นยังไง ผมเองบอกอย่างนี้ครับว่า ผมอยากให้ท่านมีโอกาสได้มาเห็นด้วยตาตัวเองกับสายตาที่พี่น้องประชาชนมองมายังพรรคกับสายตาที่ท่านนั่งอยู่ตรงนี้แล้วสื่อสารมายังผม ผมอยากให้ท่านทักษิณได้มาเห็นนะครับแต่ทำไม่ได้ ผมอย่างนี้ดีกว่า วันนี้เดี๋ยวเย็นนี้ผมจะโทรหานายกแพทองธารแล้วฝากท่านว่าครั้งหน้าท่านเข้าไปเยี่ยมท่านทักษิณเนี่ย บอกบรรยากาศ ที่มานครพนม ให้ท่านทักษิณได้ฟัง ผมบอกนายกแพทองธารได้ไหมว่า วันนี้คนที่นครพนมยังคงรักและเชื่อมั่นในพรรคเพื่อไทยได้ไม่ได้ครับ ผมบอกท่านได้ไหม ว่าพวกท่านตัดสินใจแล้วในการเลือกตั้งครั้งนี้จะเอาเจธนากรเป็นสสได้ไม่ได้ ผมบอกท่านได้ไหมว่าวันนี้นครพนมจะเดินหน้าเลือกเพื่อไทยทั้งสองบัตรสองใบ ยกนครพนมเป็นสีแดงอีกครั้งได้ไม่ได้ วันนี้เราจะเดินหน้าสู่การเลือกตั้งด้วยกันจะจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยร่วมกับประชาชนที่อยู่ที่นี่ทุกคนเดินหน้าประเทศไทยยกเครื่องประเทศไทยเพื่อไทยทำได้ครับขอบคุณครับ
เสียงปรบมือให้กำลังใจหัวหน้าพรรคเพื่อไทยดังๆกับพี่น้องครับ
วันนี้เราเลยคิดนโยบายคิดนวัตกรรมใหม่ทางนโยบาย ก็คือการทำการประกันกำไรสินค้าเกษตรที่ 30% ประกันกำไรสินค้าเกษตร 30% หมายความว่าจากนี้ต่อไปพี่น้องเกษตรกรไทยจะไม่มีวันขาดทุนต้องได้กำไร 30% ทุกครั้ง พี่น้อง คิดง่ายๆปีนี้ท่านปลูกข้าว ต้นทุนท่านอยู่ 8,000 แปลว่ารัฐต้องประกันให้ท่านมีกำไร 30% ก็ 2,400 ต้องมีเงินถึงกระเป๋าท่าน 14,400 ถ้าไม่ถึงรัฐเติมให้จนเต็ม ถ้าปีหน้าปุ๋ยขึ้นยาขึ้นน้ำมันขึ้นค่าแรงขึ้น ต้นทุนท่านกลายเป็น10,000ขึ้นมาล่ะ แปลว่ารัฐต้องประกันให้ท่านมีกำไร 30% 13,000 บาท หากท่านขายได้ไม่ถึงรัฐเติมให้จนเต็ม เอาไม่เอาพี่น้อง มันจะทำให้ทุกคนสามารถอยู่ในภาคการเกษตรได้อย่างแข็งแรงอยู่ได้อย่างภาคภูมิใจเลี้ยงดูครอบครัวปลดหนี้ปลดสิน วันนี้เราไม่เคยละทิ้งพี่น้องเกษตรกร เราจะเดินหน้าในการช่วยเหลือชีวิตพี่น้องประชาชนทุกระดับให้ได้ นโยบายดีๆใครทำไว้ถ้ามันดีและพี่น้องประชาชนชอบเราพร้อมทำต่อ คนละครึ่งชอบไม่ชอบพี่น้อง บางคนลังเลมันคนละพรรคหรือเปล่าวะ มันของพรรคไหนวะ พี่น้องคนละครึ่งเนี่ยนะครับเป็นนโยบายที่ดีแล้วผมบอกกับพี่น้องอย่างนี้คนละครึ่งมีปัญหาอย่างหนึ่ง คนละครึ่งเนี่ยเขาเติมให้ 2,000 บาท แปลว่าพี่น้องควักกระเป๋าหลังเนี่ย 2,000 บาทเท่ากันใช่ไหม แล้วเราไปซื้อของเพราะเรากลัวว่ามันจะหมดเขต เราต้องเร่งการซื้อ เอาเงินอนาคตมาจ่ายไว้ก่อนซื้อล่วงหน้า บางทีของไม่ได้อยากได้ด้วยซ้ำอ่ะแต่อยากได้เงินไอ้คนละครึ่งเนี่ย ก็ควักกระเป๋าจ่ายไป พี่น้องตบกระเป๋าตังค์ตัวเองดูสิหลังจากคนละครึ่งผ่านไปเงินเหลือไหม วันนี้เพื่อไทยบอกว่าถ้าพี่น้องประชาชนชอบนะ เราทำได้และเราจะทำให้ดีกว่า ของเพื่อไทยเนี่ยรัฐจ่ายให้70พี่น้องจ่ายแค่30เอาไม่เอา เราจะเดินหน้านโยบายทุกอย่างเพื่อแก้ไขปัญหาชีวิตและความยากจนให้พี่น้องประชาชน วันนี้หลายพรรคการเมืองเดินหน้าสู่ประชาชนแต่ไม่พูดถึงนโยบาย พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคแรกครับที่เอานโยบายมาขาย ตั้งแต่สมัยทักษิณชินวัตร เราทำกองทุนหมู่บ้านเราทำเรื่องของ30 บาทรักษาทุกโรคเราเอานโยบายมาบอกและเราทำให้จริงๆหลายคนถามให้แล้วเงินหมื่นล่ะ เงินหมื่นพี่น้องเอ้ยโดนเขาโจมตีหนักพอสมควรนะ แต่ผมบอกกับพี่น้องอย่างนี้ เงินหมื่นเนี่ยเป้าประสงค์แรกเราจะทำลงเงิน500,000 ล้านบาทลงไปในระบบเศรษฐกิจให้มันเกิดการฟูให้มันเกิดพายุให้มันเกิดเศรษฐกิจที่ดี แต่วันที่เราเข้าไป องคาพยพของ รัฐบาลก่อนหน้ายังแข็งแรง ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเข้าไปถึงนี่ยังไม่ได้เริ่มเลยมีคนไปร้องศาลแล้ว มีคนไปร้องศาลแล้ว พวกผมระมัดระวังครับเดินอย่างระวังมากขนาดระวังขนาดนี้นายกโดนปลดไป2 คนนะพี่น้องเอ้ย คดีก็ยังอยู่นะเรื่องของ เงินหมื่นเนี่ย วันมันเดินหน้าลำบากแต่ถึงขนาดเผชิญอุปสรรคอย่างไรก็ตาม วันนี้ เราจ่ายเงินหมื่นไปแล้วให้กับประชาชน17 ล้านคนนะครับคนไหนได้เงินหมื่นแล้วยกมือให้ดูเลยนะครับ เยอะนะครับพี่น้อง
บ้านนี่เอามาล้างนี่ให้คนยากคนจนถึงใจปะคะ ยังงงๆอยู่เนาะยาย เพราะว่า วันนี้มีเงินฝากก็เลยบ่ทันคิดดอกเบี้ย อ้าวพี่น้องที่เคารพคะ กำลังเว้านโยบายว่าทั้งหมดทั้งมวล นโยบายนั้นสิเป็นจริงหรือบ่อยู่ในปลายปากกาของพี่น้องเด้อพี่น้องที่เคารพคะ การที่จะเป็นพรรคเพื่อไทยขึ้นมาเนี่ย เราผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านการ ถูกยุบพรรค นายกรัฐมนตรีถูกนิติสงครามกระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า เริ่มตั้งแต่นายกทักษิณชินวัตร มาฮอดไหนคะสมชายวงศ์สวัสดิ์ มาฮอดสมัครสุนทรเวชพ่อใหญ่สมัครสุนทรเวชจื่อได้ปะคะ นายกสมัครมาเป็นนายก รัฐมนตรี8 เดือนตกเก้าอี้ตายย้อนตะหลิวกับกระทะ สสเดือนเจ้าคือโตน้อยแท้ระวัง อันโตหันน้อยเด้อแต่อย่างอื่นไม่ได้น้อยเด้อ อย่างอื่นไม่ได้น้อยเป็นอย่างน้อยอ่ะมาหัวใจ หัวใจไม่ได้น้อยเด้อจ้าหัวใจใหญ่กว่าตับพี่น้องที่เคารพคะ ด้วยความจำพี่น้องนะคะเมื่อก่อน ไปจกเบอร์สองไอ้น้องซิมกันเด้ เมื่อมันไปจกเบอร์วันที่27สองไอ้น้องซิมกันมาเลือกตั้งวันนี้อยากได้เบอร์ไหน น้องก็อยากได้เบอร์หนึ่งเอื้อยก็ว่าอยากได้เบอร์หนึ่งเอาไปเอามาเขตเลือกตั้งที่2กับเขตเลือกตั้งที่4ได้เบอร์หนึ่งทั้งคู่ค่ะ พี่น้องคะเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์ที่เป็นตาศิษนะเนาะเป็นตาที่ได้เป็นหวา พี่น้องคะนโยบายของพรรคเพื่อไทยนี่แต่ละคนขึ้นมา ว่าไปหมดแล้ว สิขอเสริมต่อนั่นก็คือนโยบายดิจิตอลวอลเล็ต ผู้บางคน มาส่อสนิทโอ้ยงวดนี้ยังบ่ทันได้เงินหมื่นเนี่ยจะสิกาหรือบ่ขาเด้อพวกเรา พี่น้องที่เคารพคะโครงการเมื่อกี้นี่เพื่อนบอกไปแล้ว ถ้าเรากลับไปเป็นรัฐบาลหัวหน้าหนึ่งจุลพันธ์นี่เข้าไปสารต่อ เพราะว่าอย่างคะเพราะว่านโยบายนี้น่ะมีประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน พี่น้องจำไว้เลยว่าเวลาพรรคเพื่อไทยเขาเอานโยบายอย่างมาติดป้ายโฆษณาเขาเห็นได้สุแนวดิ ตะกี้เทบ้านนาแกบางบากบางอย่างจะไม่ขึ้นบอกว่าไทยบ้านอยู่สิได้รัฐบาลอยู่สิได้เอาเงินหมื่นมาให้ไทยบ้านเคยมีบอกวันนี้มีโด อ่ะรัฐบาลลุงตู่ให้จังไดคะตอนรัฐบาลลุงตู่เศรษฐกิจคนยากคนจน บ่มีเงินหมุนเวียนพรรคเพื่อไทยคิดใหญ่ทำเป็นเลยเขาคิดว่าการจะลดน้ำให้เศรษฐกิจฐานรากคนยากคนจนมีกำลังซื้อ ควรจะเฮ็ดได้ไหนคะ ลดน้ำที่รากลดน้ำที่รากคือเอาเงินไปใส่มือ คนยากคนจนให้เขามีกำลังซื้อเมื่อมีกำลังซื้อแล้วมันจะเป็นพายุหมุนทางเศรษฐกิจ พรรคเพื่อไทยบ่ได้คิดลุงตู่บ่ได้คิดคือลุงตู่แบบไหนคะตอนลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรี ลุงตู่ก็ฮู้เด้ ว่ากำลังซื้อของไทยบ้านเรานี่บ่มีกำลังซื้อ ลุงตู่ให้อะไรคะแจกบัตรคนจนแม่นบอกคะ14,500,000 คนลุงตู่แจกบัตรคนจน แล้วเติมเงินให้เดือนละ200 300 500แม่นบอกคะแต่พรรคเพื่อไทยนี่ให้เป็นหมื่นให้เป็นหมื่นให้เป็นหมื่นพอใจบอกคะ อ้าวพอใจ แต่มาวันนี้ค่ะพี่น้องคะในนโยบายหนึ่งของนายกอนุทินนี่ เรามีนโยบาย แจกคนละครึ่งผัก คนละครึ่งผักคือแบบไหนคะรัฐบาล จ่ายเงินในบ้าน 2,000 บาท ให้บ้านต้องจกเงินมาอีก 2,000 บาทไม่หรอก ปรากฏว่าให้บ้านเราโอ้ยกันบ่มีโล 2,000 บาทกันจะมาจากไหนถ้าว่าบ่มี 2,000 ก็บ่สามารถไปใช้โครงการคนละครึ่งผักได้ แต่พี่น้องคะ พรรคเพื่อไทยเข้าใจนโยบายดีๆถ้าพี่น้องมีเงินไปใส่มือให้บ้านเฮาน่ะ ว่าแต่รัฐบาลเอาเงินให้ เป็นฮิตฮอนๆนี่อยากใช้เงินโลดพากันไปกดเงินแม่นบอกกดเงินมาถามว่าสิกำเงินหมื่นกลับบ้านบอกบ่แวะไปแมคโครแวะไปโลตัสแวะไปเซเว่นไปซื้อของตลาดหน้าแกแวะเข้าตลาดป่าป่าเอาไปเอามาเงินหมื่นไปฮอดบ้านกับพ่อพันไม่หรอก เข้าคูหากาเบอร์ 9ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอเสียงตบมือดังๆให้กับรัฐมนตรีมนพร เจริญศรีครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ ขณะนี้แคนดิเดตนายกทั้งสองท่านได้มาถึงณเวทีแห่งนี้แล้ว และก็พร้อม